เจ้าป่ารีแอคชั่น Indiana Jones ห้า นะครับผมทางดิสนีย์ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นแฮร์ริสันฟอร์ดนะฮะในวัย แปดสิบ ปีนะครับผมจะวิ่งไหวหรือเปล่านะครับ เราไปดูตัวอย่างนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นคันแรกนะครับผมผมยังไม่ได้ดูนะครับ ที่ไหนวะ เนี่ย
I miss the desert.
โอ้โห
I miss the sea.
อะไรอ่ะ เฮ้ยยังสอนเด็กอยู่เลย
And I miss waking up every morning,
คือต่อนะฮะ ต่อจากภาคสี่อ่ะ
wondering what wonderful adventure the new day will bring to us.
โอ้อะไรอ่ะ
Those days have
อืม
come and gone.
Perhaps, perhaps not.
หนังฟอร์มยักษ์นะฮะ
Believe in magic,
Next Summer
but a few times in my life,
โอ้โห
I've seen things,
หน้านุ่มเลย
things I can't explain.
ให้ดีเอนะฮะ
And I've come to believe it's not so much what you believe,
<laughs> ดวงจันทร์เนี่ยครับผม อื
it's how hard you believe it.
มนะฮะอพอลโลนะครับผม หนึ่งเก้าหกเก้านะฮะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดว่ะ อืม น่าดูมากเลยอ่ะ อืม Dial of Destiny
Who is this man?
I'm her godfather.
น่าดูมากนะฮะ น่าดูมากเลยอ่ะ อืม
Get back!
<laughs> ยอด น่าดู คือยังคงเอกลักษณ์ แล้วก็งานสร้างนะฮะ แบบอีน่าโจรได้นะ แล้วได้ลูคัสฟิล์มไง มาทำนะครับผม ดูอย่างใหม่อีกครั้งนะ อืม นะครับ คงเอกลักษณ์ของงานสร้างแบบลูคัสนะครับผม โอ้โห คือมันต่อจากภาคที่แล้วนะ ภาคสี่นะ ภาคที่สี่อ่ะ ยุคห้าศูนย์ไง ยุคปรมาณูนะครับผม กำลังแข่งปรมาณูกันอยู่ แล้วก็โซเวียตก็ทำได้ แต่ว่าเนี้ย ปีหนึ่งเก้าหกเก้านะฮะ อืม ไปดวงจันทร์ละ อืม อพอลโลสิบเอ็ดนะฮะ นีลอาร์มสตรอง แล้วก็มีขบวนแห่ด้วยนะฮะผม ตะเกีย ที่นิวยอร์กนะฮะ ยิ่งใหญ่เลย กลับจากดวงจันทร์ คือปิดแล้วฮะ หมดแล้ว ตอนนี้แฟรนไชส์ของเฮสันฟอร์ดอะ <laughs> ภาคแรกไงครับผม อืม Last Crusade นะฮะ Rider of Lost Ark นะครับผม อืม
Music licensing reimagined.
อะไรอ่ะ อุ้ย มีสิ่งลึกลับอะไรด้วยนะ อืม โอ้โห สุดยอดว่ะ โหมันมากอ่ะ อืม ที่ออกแบบดีนะครับผม อืม งานช้างนะงานใหญ่นะ ปิดแล้วครับผม ปิดไต ปิดตำนานของอินดี้นะครับผม ปิดละ แล้วก็เฮสันฟอร์ดเนี่ยเขาไม่มีหนังแล้วนะฮะตอนนี้เขาหมดแล้วนะฮะ Blade Runner ก็ปิดละ Star Wars ก็ปิดไปละ เรื่องสุดท้ายก็ปิดไปนะ แล้วก็เกษียณแล้วครับผม อืม เกษียณละ ไม่เล่นหนังแล้วนะครับผม นี่แหละฮะ อินดี้ห้านะครับผม Dial of Destiny นะครับผม มิถุนายน สามสิบ นะครับ อ่า Transformer นะ กลางเดือนนะครับผม แล้วก็อันเนี้ย ปลายเดือนนะครับผม โอเคนะ ก็ reaction เท่านี้นะครับผม ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ คุณสามารถดูตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ